ในส่วนของวันเดือนปีเกิดนะครับสองเจ็ดศูนย์สามและตัวเลขที่กำลังมาแรงมีอะไรบ้างสองแปดครับเลขสองแปด สองเจ็ด ศูนย์สามและ ห้าสี่ศูนย์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าโอ้โหกระแส มาแรงมากนั่นคือน้องลิซ่าครับที่เปิดอัลบั้มชุดใหม่เข้ามา
I'm a rock star. It's not hype.
ต้องบอกว่าน้องลิซ่าตอนนี้กำลังฮอตกำลังฮิตเป็นกระแสนิยมกันไปทั่วโลกโดยเฉพาะในเมืองไทยนี่ตัวเลขของน้องลิซ่าตอนนี้กำลังมาแรงและก็เกลี้ยงแผงกันเลยทีเดียวเอาฟังไว้ก่อนสำหรับคนที่ยังมีโอกาส ตัวเลขเกี่ยวกับน้องลิซ่าที่กำลังมาแรงไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดอายุส่วนสูงเนี่ยหาซื้อได้ซื้อเลยนะครับสำหรับบางแผงนี่ไม่มีแล้วตัวเลขที่กำลังมาแรงมีอะไรบ้าง สองแปดครับเลขสองแปดเกี่ยวกับวันที่ปล่อยมิวสิกออกมาวันที่ยี่สิบแปดเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับสองแปดตอนนี้กำลังมาแรงนะครับ และตัวเลขต่อไปครับวันเดือนปีเกิดนั่นเอง ลิซ่าเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับ สองเจ็ด ศูนย์สามและ ห้าสี่ศูนย์ สองห้าสี่ศูนย์นะครับนี่คือตัวเลขของวันเกิดที่น้องลิซ่ากำลังมาแรงครับ แล้วก็ตัวต่อไปตัวเลขอายุครับน้องลิซ่าตอนนี้อายุได้ยี่สิบเจ็ดปีครับสองเจ็ดนั่นเองสองเจ็ดกำลังมาแรงหาซื้อไว้เลยนะครับ และตัวต่อไปครับตัวเลขที่กำลังมาแรงติดกระแสไม่ว่าจะเป็นเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวลอตเตอรี่พากันหาซื้อกันเลยนะครับหนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปดมาจากไหนครับก็มาจากส่วนสูงของน้องลิซ่าคอหวยเก็บทุกเม็ดเกี่ยวกับน้องลิซ่านั่นเองครับไม่แน่นะครับอะไรที่เป็นกระแสในปัจจุบันมักจะเป็นเลขดังเลขเด่นไม่แน่อาจจะมาก็ได้ครับ ในส่วนของวันเดือนปีเกิดนะครับสองเจ็ดศูนย์สามและสองห้าสี่ศูนย์นั้นบางท่านบางคนไปซื้อเก้าเก้าเจ็ดคือคริสต์ศักราชนั่นเองครับและห้าสี่ศูนย์ซึ่งเป็นตัวเดียวกันพศเดียวกันนะครับพศไทยก็คือสองห้าสี่ศูนย์คริสต์ศักราชก็คือ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนั่นเองครับ ในส่วนมุมมองของคอหวยหลายคนคิดว่า สองเจ็ด น่าจะมาและก็ สองแปด เนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตรงกับอายุของน้องลิซ่านั่นเอง สองเจ็ด นะครับ เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีพอดีนะครับ ในมุมมองของคอหวยก็ว่ากันไปครับ ในส่วนของทุกท่านทุกคนนะครับ คิดว่าตัวไหนน่าจะมาเป็นไปได้ไหม เกี่ยวกับน้องลิซ่าจะมาขาดตกบกพร่องตัวไหน ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะ ตัวเลขที่เหลือความเป็นไปได้น่าจะมานั่นเองครับ นี่คือตัวเลขนักร้องชื่อดังน้องลิซ่าระดับโลกที่มาถ่าย เอ็ม วี ที่เยาวราชกรุงเทพนี่เองนะครับ ซึ่งปล่อยมิวสิกวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมา สองแปด เนี่ยหาซื้อได้ยาก ใครตามตัวเลขเกี่ยวกับน้องลิซ่าตัวไหนบอกด้วยนะครับ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางมาเล่าสู่กันฟัง ใครชอบก็ตามได้ ใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ เลื่อนผ่านไปเลยใครชอบตัวไหน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับ หนูชอบตัวนี้ ฉันชอบตัวนี้ ผมชอบตัวนี้ ก็ว่ากันไปครับ เรื่องของแนวทางก็ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ด้วย พบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้า ขอให้ร่ำขอให้รวยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ